ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้กันทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับในคลิปนี้เรามาอยู่ด้วยกันที่แอปในการนับก้าวนะครับที่มีชื่อว่า Yodo App นั่นเองนะครับก็จะเป็นแอปสำหรับในการหาเงินฟรีนะครับก็เพียงแค่โหลดติดมือถือไว้นะครับก็สามารถทำเงินได้นะครับเพราะว่าแอปตัวนี้เราไม่ต้องเล่นนะครับไม่ต้องทำอะไรกับมันสักอย่าง นะครับแค่ดาวน์โหลดติดเครื่องไว้ก็สามารถทำเงินได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแอปนับก้าวนั่นเองนะครับซึ่งที่ผมมาอัปเดตในวันนี้นะครับก็เพราะว่าทางแอปพลิเคชันเนี่ย เขาทำการจ่ายเงินนะครับหรือว่าทำการชำระเงินให้ผมนะครับจำนวนอยู่ที่ประมาณ 20 ดอลลาร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดใน PayPal ให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับก็จะชำระให้ผมนะครับวันที่ 24 เมษายน 2563 ตัวนี้นะครับตามที่เขาบอกเลยนะครับก็ประมาณเวลานะครับประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับบ่าย 3 โมงกับ 26 นาทีนะครับ ก็ได้รับเงินนะครับ 581.38 บาทนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อของคนจ่ายให้นะครับแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับจริงๆเนี่ยเขาจ่ายให้ผมอยู่ที่ 20 ดอลลาร์ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ600 กว่าบาทแต่ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับตัวนี้นะครับเป็นค่าธรรมเนียมสำหรับการชำระเข้า PayPal นะครับก็หักลบกันนะครับก็เหลือสุทธิอยู่ที่ 581.38 บาทนะครับอันนี้ก็จะหักค่าธรรมเนียมไปเท่านี้ นะครับที่สำคัญนะครับก็จะมาจาก Yodo Team ตรงนี้นะครับก็ตามที่เขาขึ้นมาเลยนะครับอันนี้เขาก็ทำการจ่ายเงินให้ผมเป็นครั้งล่าสุดนะครับก็คือวันที่ 24 เมษายนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับตัวนี้ผมก็เคยอัพคลิปไปประมาณ 2-3 คลิปแล้วล่ะ นะครับแต่ว่าที่ผมมาอัปเดตวันนี้ก็พอดีว่า ตัวนี้นะครับเขาทำการจ่ายเงินให้ผมพอดีเลยนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาอัปเดตก่อนละกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคิดว่าหลายคนเนี่ยนะครับก็น่าจะยังไม่เคยทำกันนะครับซึ่งตัวนี้ผมแนะนำให้ทำเลยเพราะว่า มันเป็นแอปที่ทำเงินได้สบายมากๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับเพียงแค่ ดาวน์โหลดติดเครื่องไว้ก็พอ นะครับดาวน์โหลดติดเครื่องไว้แล้วก็เปิดฟังก์ชันการนับก้าวให้มันนะครับเพราะว่าแอปตัวนี้ Yodo App เนี่ย จะเป็นแอปสำหรับในการนับก้าวนะครับวันๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเวลาเราเดินไปไหนมาไหนก็เพียงแค่พกโทรศัพท์ตัวนี้นะครับติดเครื่องติดตัวเราไว้นะครับแล้วก็เวลาเราเดินนะครับเขาก็จะทำการนับก้าวให้กับเรานะครับโอเคสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวผมจะแปะโลโก้แล้วก็ในส่วนของชื่อไว้ที่ฝั่งซ้ายของหน้าจอนี้ละกันนะครับตามที่เมาส์ผมชี้เลยตัวนี้ นะครับก็จะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถทำได้ทั้ง2ระบบเลยนะครับมีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับสามารถไปทำการติดตั้งมาได้เลยนะครับเมื่อทำการติดตั้งแล้วก็ เข้าแอปมาแล้วนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่สอนในส่วนของวิธีการสมัครละกันนะเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ย 90% เลยน่าจะทำเป็นเนาะตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการสมัครตามปกติเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแค่กรอกข้อมูลแล้วก็ เข้าระบบตามปกตินะครับเมื่อทำการเข้าระบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเจอกับหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับก็อันนี้เป็นรูป home ตัวนี้เลยนะครับฟังก์ชันรูปบ้านนะครับแล้วก็เป็นรูปหัวใจนะครับซึ่งอันนี้ก็ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก นะครับแล้วก็จะเป็นรูปที่เป็นแขนเบ่งกล้ามนี้ นะครับอันนี้สำหรับเป็นวิดีโอนะครับหรือว่าเราสามารถมาดูวิดีโอแล้วก็ออกกำลังกายตามเขาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันในการดูวิดีโอแล้วก็สามารถออกกำลังกายตามมันเองนะครับแล้วก็เป็นรูปคนนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ละนะครับนี่โปรไฟล์นะครับ มาในส่วนของรูปบ้านก่อนนะครับหรือว่าเมนู home ตัวนี้ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าแอปตัวนี้จะเป็นแอปสำหรับในการนับก้าวนะครับนับก้าวก็คือว่าในการหาเงินเนี่ย นะครับในการหาเงินกับแอปเนี่ยมันจะมี2ช่องทางนะครับช่องทางที่1นะครับก็จะมาจากการนับก้าวการเดินนะครับแล้วก็ช่องทางที่2นะครับจะมาจากการเชิญเพื่อน นะครับเชิญเพื่อนเนี่ยจะได้ points ด้วยนะครับซึ่งทั้ง2ช่องทางนี้นะครับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนหรือว่าการเดินนับก้าวเนี่ยนะครับเราจะได้มาเป็น points นะครับหรือว่าเป็นแต้มนะครับซึ่งแต้มเนี่ยเราสามารถเก็บสะสมนะครับแล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของแต้มแล้วกันนะครับมากดที่รูปคนเหมือนเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็มากดที่คะแนนของฉันนี้ นะครับ ก็อย่างเช่นตอนนี้ผมทำมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่า points นะครับ 200,000 กว่า point นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะได้ทั้งจากการเชิญเพื่อนนะครับหรือว่าจากการเดินนับก้าวด้วยตัวเอง นะครับคือผมหาทั้ง2ช่องทางเลยนะครับซึ่งเราสามารถเอาแต้มตัวนี้นะครับไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับโดยมากดที่ต่อไปตัวนี้ นะครับก็จะมีในส่วนของการแลกเปลี่ยนเข้า PayPal นะครับขั้นต่ำอยู่ที่3 US ดอลลาร์นะครับ5ดอลลาร์20 50 อะไรประมาณนี้นะครับก็จะใช้เป็นแต้มนะครับที่เราได้จากการเดินนะครับแล้วก็จากการเชิญเพื่อนนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันในการถอนเงินนะครับก็คือว่าหา point มาก่อน นะครับหรือว่าหาคะแนนมาก่อนแล้วก็เอาคะแนนสะสมมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับทีนี้นะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับว่าคะแนนเนี่ยมันจะมาได้2ช่องทางนะครับก็คือการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็การนับก้าวนะครับการนับก้าวเดี๋ยวมาดูในส่วนของช่องทางที่1ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือการ นับก้าวนะครับ ก็อย่างเช่นวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามเนี่ยนะครับคือทางแอปเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายให้เรานะครับว่าวันนี้ เราต้องเดินได้กี่ก้าวนะครับหรือว่าต้องเดินได้เท่าไหร่นะครับคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายก็คือว่า1วันนะครับเราต้องเดินให้ถึง 1,500 ก้าว นะครับถ้าเกิดว่าเราเดินถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้เป็น points มานะครับซึ่งเขาจะจ่ายตรงนี้ นะครับจะเห็นตรงนี้นะครับที่เป็นรูปพิเกตเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ นะครับลองกดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็จะมี3วันนะครับที่ผมไม่ได้รับย้อนหลัง นะครับก็จะมีวันที่25นะครับวันที่24วันที่20นะครับวันที่26เราไปละเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รับเนี่ยมันจะขึ้นประวัติย้อนหลังให้เรานะครับแล้วก็สามารถมากดรับย้อนหลังได้นะครับคืออันเนี้ยเขาจะทำการย้อนหลังให้เรา นะครับแต่ว่าสังเกตว่าเนี้ยมันจะมีวันที่25ใช่ไหมครับวันที่24แล้วก็วันที่23 22 21เนี่ยมันไม่มีนะครับมันข้ามมาวันที่20เลยนะครับก็สาเหตุเพราะว่าวันที่21 22 23เนี่ยผมเดินไม่ครบ 1,509 นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการเดินนะครับ มากดที่ตรงกลางนี่เลยนะครับตรงนี้ นะครับมันจะมีประวัติอยู่นะครับอย่างเช่น เห็นไหมครับวันที่23วันที่22วันที่21เนี่ยผมเดินไม่ครบ 1,509 นะครับดังนั้นเนี่ยทางแอปเขาก็จะไม่จ่าย point ให้เรานะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนเราเดินครบเนี่ยนะครับหรือว่าเดินเกินก็ตามนะครับเราก็จะได้เป็นรางวัลนะครับซึ่งเขาก็จะทำการจ่าย point ให้กับเรานั่นเอง นะครับก็ให้ดูแล้วเนาะว่าวันที่23เนี่ย23 22 21เนี่ยผมเดินไม่ครบ 1,500 นะครับเพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยต้องครบ 1,509 นะครับหรือว่าเกินนะครับต้องเกิน 1,509 ขึ้นไปนะครับแล้วบางคนอาจจะมีคำถามว่าถ้าสมมติเราเดินได้ประมาณ 3,000 เนี่ย นะครับทางแอปเขาจะบวก point ให้เราไหมคำตอบคือไม่บวกนะครับเขาจะให้เราแค่300 point คือมากสุดละ นะครับถึงแม้วันนี้เราจะเดินได้ 19,000 ได้ 190,000 ก็ตามเขาก็จะให้เรา300นะครับอันนี้ก็คือ maximum สุดแล้วนะครับที่ทางเขาจะให้ นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบหาแต้มเนี่ยจากการเดินอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับสำหรับการสะสมแล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินนะครับซึ่งช่องทางหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือจะเป็นการเชิญเพื่อน ตัวนี้นะครับจะเป็นเมนูที่เขียนว่าเชิญทันทีตัวนี้นะครับคือว่าที่ผมได้มาเยอะเนี่ยเราก็ถอนเงินได้ไวก็จะมาจากการกรอกโค้ดด้วยนั่นเองนะครับก็คือไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่เข้ามาเล่นแอปตัวนี้นะครับคือตัวเราเนี่ยจะมีรหัสเป็นของตัวเองนะครับจะเป็นรหัสเชิญของเราอย่างเช่นของผมเนี่ยก็จะเป็นรหัสตัวนี้ นะครับที่ผมแปะไว้ที่ฝั่งซ้ายนี้นะครับก็จะเป็น L4JNW ใช่ไหมครับส่วนเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีอีกโค้ดหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นโค้ดส่วนตัวของเรานะครับเราสามารถเอาโค้ดตัวนี้เนี่ยนะครับ copy กดตัวนี้เลย นะครับกดตัวนี้ แล้วก็กด copy ก็ได้นะครับหรือว่าแชร์ก็ได้นะครับสามารถแชร์โค้ดนี้นะครับไปเชิญคนอื่นเข้ามาได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เพื่อนเราเฉยๆนะครับอาจจะเป็นคนอื่นๆนะครับที่เราไม่รู้จักก็ได้นะครับคือใครก็ตามเนี่ยที่ทำการกรอกโค้ดนี้ นะครับเราจะได้เป็นคะแนนเสริมนะครับอยู่ที่คนละ300 points นะครับอย่างเช่นมีคนมากรอกโค้ดเราอยู่ที่100คนนะครับเราก็จะได้คนละ300นะครับ100คนก็ประมาณ 30,000อะไรประมาณนี้ นะครับก็สามารถเอาโค้ดตัวนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนๆต่อเข้ามาได้นะครับก็คือว่าเราจะได้เป็นคะแนนเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็คนที่กรอกโค้ดนี้นะครับหรือว่าคนที่กรอกโค้ดของเราเนี่ยก็จะได้คะแนนเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือแฟร์ๆเลยนะครับได้ทั้ง2คนนะครับทั้งคนที่ให้โค้ดก็ได้300นะครับแล้วก็คนที่กรอกโค้ดก็ได้300นะครับวิธีการกรอกโค้ดเนี่ยก็มากดที่ตัวนี้นะครับ มากดที่รูปของรูปคนเหมือนเดิมตัวนี้ แล้วก็มากดที่ fill in the invitation code ตัวนี้นะครับปึ๊บ มันก็จะมีในส่วนของช่องว่างให้เรากรอกโค้ดนะครับ คือสมมุติถ้าเพื่อนเราสมัครเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ให้เขามาเมนูนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกโค้ดของเราไปนะครับ ก็คือว่าเราจะได้ 300 นะครับ แล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยก็จะได้อีก 300 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กรอกนะครับ ผมก็จะมีโค้ดของผมเอง นะครับ จริงๆเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครอยากกรอกโค้ดนี้ก็จะกรอกก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดของผมเนาะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนในการกรอกโค้ดนี้ก็กรอกได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ากรอกโค้ดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาของเพื่อนๆของคนอื่นมากรอกอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ช่องทางที่ทุกคนสะดวกเลยนะครับ ว่าจะกรอกโค้ดของใครตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกรอกโค้ดนี้นะครับ ก็คือว่าผมเนี่ยจะได้ 300 ต่อคนนะครับ แล้วก็คนที่กรอกก็จะได้อยู่ที่ 300 นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในสำหรับในการหาโค้ดเพิ่มไม่ใช่หาโค้ดนะครับ หา คะแนนเพิ่มนะครับ ซึ่งคะแนนเนี่ยนะครับ ทั้งจากการเดินแล้วก็จากการเชิญเพื่อนเนี่ย มันก็จะมารวมอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับ คะแนนของฉันตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บสะสมรวบรวมนะครับ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า PayPal ได้ นะครับ อันนี้ผมก็ถอนไปประมาณ 4 รอบแล้วนะครับ ก็มากดที่ตัวนี้นะครับ กำลังตรวจสอบตัวนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของหลักฐานการจ่ายนะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมถอนไปครั้งหนึ่งเนี่ย3 US ดอลลาร์นะครับ3ดอลลาร์5ดอลลาร์20ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นล่าสุดตามที่ผมให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือผมได้รับเงินประมาณ 500 กว่าใช่ไหมครับ ก็ถอนไปประมาณ 20 นะครับ แต่ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเข้ามานะครับ มันก็เลยเหลือประมาณ 580 กว่าบาท นะครับ จริงๆผมได้ประมาณ 600 กว่าบาทเนาะ แต่ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมในการโอนเข้า PayPal นะครับ อันนี้ก็ตัวนี้จากเงินจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองทำก็มาทำได้ นะครับทำสบายๆนะครับ จริงๆไม่ต้องเรียกว่าทำก็ได้เพียงแค่โหลดมาติดเครื่องก็พอละ นะครับ เวลาเดินไปนู่นนั่นนี่หรือว่าเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ก็พกเครื่องโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะทำการนับก้าวให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ พอถึงเวลานะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ นะครับ ที่เป็นรูป ticket ตัวนี้เล็ก ๆ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีการจ่ายรางวัลให้กับเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินครบ 1,509 นะครับ ตามที่มันขึ้นโชว์ตรงนี้เลย นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ที่อยากจะลองหาเงินฟรีนะครับ ก็อาจจะได้ไม่เยอะนะตัวนี้นะครับ อาจจะได้เป็นเงินที่มันค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เงินเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่สามารถหาเงินได้ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ก็เถอะนะครับ แต่มันก็ได้นะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับทำฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ